ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมา เพาะ ต้นมะนาวด้วย ใบนะครับ นี่ครับวิธีเลือกใบก็คือใช้ ใบประมาณอย่างนี้นะครับ แต่ต้นนี้ผมจะ ไม่เอาผมจะใช้อีกพันหนึ่ง อันนี้ลงดินไปแล้ว ผมจะเอาต้นที่อยู่ในกระถางไปต้องการขยายพันธุ์นะครับ ต้นนี้ใบใบประมาณอย่างนี้นะครับเนี่ย ก็เด็ดตรงโคนก้านนะครับแต่ตอนนี้ผมไม่พอจะเอาอีกต้นหนึ่ง ที่เป็นกระถางนะครับ เนี่ยครับผมจะเอาพันธุ์นี้ครับที่มันอยู่ในกระถาง มันดินไม่ค่อยดีผมจะการจะ เพาะด้วยใบแล้วก็จะไปลงดินนะครับ กระถางมัน แร่ธาตุมันน้อยผมจะเอาไปลงดินนะครับ ไอ้ต้นนี้มันขยันออกออกลูกดีครับ ไม่ต้องไปทำอะไรรดน้ำบางเดียวมันก็จะขยันออกลูกมาให้กินได้เรื่อยๆผมจะ เลือกใบที่มัน ไม่อ่อนไม่แก่นะครับ ก็กลางๆก็ประมาณอย่างนี้ก็ได้ครับเนี่ย เราก็เด็ด นี่ครับ ที่มีก้านอย่างนี้ครับเราไป ชิมจิ้มดินไว้ครับ เดี๋ยวก็จะงอกออกมาเป็นราก อันนี้ต้นนี้มันเริ่มโทรมแล้วครับมันอยู่กับกระถาง ผมจะ เพาะ ลงดินครับ โดยการใช้ใบนะครับ เอาใบใบนี้ดีกว่า นี่ครับ ก็จะมี นี่ครับ ประมาณอย่างนี้ครับ ไปจิ้มดินไว้เดี๋ยวรากงอกครับ ครับเราก็เอา ใบที่เราตัด ที่ที่ดึงหรือเด็ดมานี่ครับก็จะมาแช่น้ำไว้ก่อนนะครับประมาณสัก สี่ห้าชั่วโมงหรือครึ่งวันก็ได้ครับหรือทุกวันหนึ่งแล้วแต่ครับ แช่น้ำไว้นี่ครับแช่น้ำประปาทั่วไปครับอยู่ตามบ้านคน ปกติเขาจะแช่น้ำยาเร่งรากนะครับ สำหรับคนที่อยู่ตามบ้าน ที่ไม่มีครับก็ผมก็ใช้ตัวนี้ครับ เนี่ย น้ำตาลนะครับ แค่นี้พอแล้วครับ คนๆหน่อยครับ น้ำตาลไปในน้ำนะครับ ใบที่เรา หามาได้ครับกลางๆก็แช่ไว้เงี้ยครับ เอาด้านที่มันเป็น มีค่านะครับก็จิ้มไว้เงี้ย นะครับ ก็สักสี่ห้าชั่วโมงหรือครึ่งวันแล้วแต่ เราจะมีเวลานะครับ ก็ทิ้งไว้ ครับส่วนอันนี้ก็เป็น ชุดแรกที่ผมเพาะแล้วนะครับ มันมีรากออกมาเต็มรอบนี่นะครับ ผมทำไว้ประมาณสัก สองเดือนนะครับ ผมก็เอ๊ะทำไม ยอดก็ไม่ไม่ออกมาสักทีแต่ใบเขาก็ไม่เหี่ยว ก็เขียวอยู่นะครับ ที่อยู่ในในกระถางนี้ครับ ผมใส่ดินเอาไว้ ให้น้ำชื้นผมใส่ตัวนี้ แล้วก็ผมก็เอาถุงพลาสติกคลุมเอาไว้ครับไม่ให้ ความชื้นมันละ เหยไปก็อยู่ในที่ ลำไรไม่โดนแดดนะครับก็เก็บเอาไว้ เกือบสองเดือนผมก็สงสัยมันยอดไม่ออกทีแต่ใบ ใบเขาก็ยังเขียวนะครับ ผมเลย ลื้อดินออกมาครับ รากเดินเต็มกระถางนี่นะครับ ผมเลยเอามาลงลงดินไว้ก่อนนะครับเปิด เปิดหลุมครับ ลงดินผสมทรายเพื่อให้มัน ยอดเขาออกมาได้ง่ายครับ นี่รากเต็มเลยครับเริ่มก็ลืมถ่ายไว้ให้ดูนะครับรากมันยังไง พอดีรีบไปธุระครับ ผมก็จะเอา นี่ครับ เอากิ่งไม้ มาพางกันแดดไว้ครับ นี่ เพื่อให้เขาเจริญเติบโตลงดินไปครับ ไม่อยากลงกระถางครับ มัน ดินมันน้อยครับ โอเคครับ พอเรา แช่เขาไว้ทิ้งสักครึ่งวันหรือสี่ห้าชั่วโมงก็ โอเคนะครับแช่น้ำตาลไว้ก็ได้แต่คนไม่มีน้ำยาเร่งรากนะครับ แต่ถ้ามีน้ำยาเร่งรากควรใช้น้ำยาเร่งรากนะครับพอดีผม ไม่มีนะครับ อันนี้ดินก็ใช้ดินร่วนหน่อยนะครับ ถ้าไม่มีจริงดินเหนียวก็ยังพอได้เพราะ ไอ้ต้นแรกผมก็ใช้ดินค่อนข้างจะเหนียวก็ยังรอดมาได้นะครับ ส่วนนี้ก็ใช้แก้ว น้ำทั่วไปครับผมจะใส่เนี่ย ใบไม้แห้งๆไว้เยอะๆข้างล่างเนี่ยเผื่อว่าถ้าเราใส่น้ำเยอะไปเนี่ยเราจะเห็นว่าน้ำไปกองด้านล่างอันนี้ไม่ได้เจาะรูนะครับ มีการชำเพื่อให้มันมีความชื้น พอหมาดๆอยู่นะครับ ก็ใส่ประมาณนี้ดินนะครับ นี่ผมก็ใส่โกยหน้าดินในแถวบ้านนะครับมาใส่ด้านล่างก็ใส่ ใบไม้แห้งที่เก็บได้นะครับ นี่ครับทั้งสองอัน ปกติผมจะใช้แค่สองใบนะครับ ก็ ก็เอาใบมันนะครับมาจิ้ม จริงๆใช้ใบหนึ่งหรือสองใบก็พอนะพอดีเก็บ มาเยอะเกิน กันเหนียว สามใบ แล้วก็ดินกบๆ ประมาณนี้ครับ ให้ดินเขากบตรงแถว ก้านไว้นะครับ แค่นี้ครับ ก็ เอาฝาปิดไว้ เพื่อไม่ให้ความชื้นมัน ออกไปนะครับ ก็ รอทิ้งไว้ประมาณ ให้เห็นรากเขาเดินรอบแก้วสังเกตถึงผมใช้เที่ยวนี้ผมใช้ แก้วใสเพื่อที่ว่าผมจะได้ดูว่ารากมัน มันเดินเยอะหรือยังครับจะได้ไม่ต้องไปลุ้นมาครับ มัน มีหรือไม่มีครับเห็นแต่ใบมันไม่เหี่ยว แต่ไม่รู้ว่ารากเขามีเยอะหรือน้อยแค่ไหนครับก็ แล้วแต่นะครับถ้าเกิดใช้น้ำยาเร่งรากก็จะไวขึ้นนี้ผมใช้แค่น้ำตาลนะครับ อาจจะ ช้านิดหนึ่ง ไม่ได้รีบครับเพราะเล่นๆสนุกๆลองใครที่จะลองเพาะมะนาว ไม่อยากตอนก็ลองวิธีนี้ดูนะครับง่ายๆ เดี๋ยวถ้ามัน มีราก เต็มนี้เมื่อไหร่ผมจะอัปเดตอีกทีนะครับก็ต้องรออีกสักระยะหนึ่งครับ ก็เป็นเดือนนะครับ โอเคครับ ครับ ก็หลังจาก นั้นก็ปิดฝาแล้วก็เก็บไว้ในสภาพนี้นะครับ ก็เนี่ยไอ้สาเหตุที่เราใส่กิ่งไม้ ใบไม้ไว้เพื่อได้รู้ว่าน้ำเรา ใส่ไปเยอะไหมน้ำจะไป รองอยู่ข้างล่างนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณสัก เดือนสองเดือนนี่ครับก็จะเห็นรากเต็มแก้วนี่ครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ อันนี้ก็ต้นต้นรุ่น ก่อนนะครับนี่ลืมถ่ายรากให้ดูผมลงไปแล้ว เดี๋ยวเรามารอรุ่นรุ่นนี้ใช้ แก้วใสจะได้เห็นรากเขาเดินนะครับ โอเคครับ ครับเราก็มาวางแอบไว้ในที่ร่มๆหน่อยนะครับอย่าให้โดนแดดมากแค่พอมีแสงบ้างแต่ว่าอย่าให้โดนโดนแดดตรงๆนะครับ เพราะว่ายัง ยังไม่มีรากมันจะโดน แดดแรงๆไม่ได้นะครับต้องเอาไว้ในที่ร่มๆหน่อยนะครับชายคาบ้านนะครับ ก็รอเดี๋ยวรอดูสักเดือนสองเดือนมาดูรากกันครับ